สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Call of Duty Advanced Warfare นะครับ โจนาธานไนออน์สก็ได้ส่งสัญญาณว่าเพื่อมาชี้แจงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมเขาถึงต้องโจมตีสหรัฐนะเพราะสหรัฐทำให้โลกอยู่ในสภาวะสงครามมานานกว่าร้อยปีนะหลายครั้งนั้นที่ได้เห็นผลลัพธ์อันเลวร้ายที่มจาจากนโยบายทางการทหารสงครามไม่ได้นำไปสู่ข้อยุติหรือสติภาพนะแต,นแต่มันนํำไปสู่สงครามที่เลวร้ายกว่าเด,ดิมสิ่งที่โจนาธานไนอ,อน์ทคอือการยุติ สมคาที่เกิดจากสหรัฐและหลังจากเหตุการณ์ซานฟารานซิสโกนะประเทศเสรีทั่วโลกก็หันมาต่อต้านสิงที่แ <c oughs> นะอตลาสทำน่ะอีออนก็ได้ไปตั้งมั่นอยู่ที่ศูนย์รญชาการของเขานะในนิวแบงแต่ไม่มีการเจอใด,ดๆ <c oughs> ทั้งสองฝ่ายเลยนะ เดี๋ยวภารกิจของเราก็คือให้ให้บินร่วมกับกองบินที่37จู่โจมแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอาศัยความกระหูกรอบเข้าไปในศูนย์ราชการนะเพื่อจัดการกับไอออนส์น,าานนะคร,รับ I know it. Just stay alive. You're our star witness when we drag his ass in front of the Hague. Looking forward to it. All right, good luck. There was nothing more to say. We all knew what had to be done. This was the beginning of the end. For one of us. ดานทั้ง t o นะครับที่นิวแบกแดดอีรักนะวันที่8มกราคม2061นะเอ็กโซก็จะเป็นแอสเซ l ลนะมีบูสต์จัมโอนิกส์แล้วก็กราฟตนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขับเครื่องบินฝ่าแดนศัตรูเข้าไปนะแต่ทีนี้มันจะมี ออปชันเขาบอกว่าเราสามารถกดกดแบบย้อนสอนได้นะคือเวลาบินปุ๊บมันจะย้อนสอนนะจากลงจากลงกันเป็นขึ้นจากขึ้นกันเป็นลงนั่นเองยิงยิงมีเท่าไรใส่ให้หมดไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญการกินเท่าไรเลย Oh. แสแซดนะเป็นการเบรคไม่ค่อยถนัดการบินเท่าไรเลย <c oughs> <c oughs> Oh, I'll take the right canyon. Take the left. Watch your six, Mitchell. I've been in the canyon. I've been in the head. Mitchell. watch your six, Mitchell. I've been in the area. Watch your head now. Watch your head, Mitchell. บินเหนือเหนือไปพร้อกันเกทำลายเขื่อนเลยนะครับเอออิเดิลเด้อโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะถึงเมื่อไรวะกูเบื่อแล้วกูไม่อยากบินแล้วกูจะอ้วกแล้วถอดเอาไว้เฮ้ยโอ้ยถึงเมื่อไรวะกูไม่อยากบินแล้วกูอยากกลับบ้านแล้วแหม่กูอยากกลับบ้าน we're almost through this command central zero one final approach to new baghdad copy zero one enemy air defense perimeter in one point five clicks on deployment successful 1200 meters to target minimizing system power switching over to low detection copy all zero one your squad is off the radar เเดี๋ยวเป้าหมายหลักของเราก็คือสูงประชาการแอตลาส i ี n ไอออนส์าการอยู่ข้างในนะแต่ก่อนที่จะเข้าไปได้นะเราต้องจัดการกับป้อมปืน MD t u r r e t ก่อนนะที่ถูกติดตั้งเป็นแนวป้องกันทางอากาศนะอยู่รอบเมืองระยะทางสู่เป้าหมายอีก200เมตร เอาละเตรียมลงจอดลงจอดได้นิ่มหนวดมากเดี๋ยวเจ้าเรื่องนี้ไปฟ้องลงดูเ,เดี๋ยวตามกีเดียนไปนะเดี๋ยิงกราฟโฟนอ่าเป,เป็นสลิงปืนสลิงนั่นเองไปไปไป มีอะไรมาวะเนี่ยเสเซอร์เอมิลี่มาโอ้ยทนี่เอมีเทเลฟมันอยู่ข้างบนตึกมั้ไม่มีกลองไม่มีกองเทปทู โอเคเดี๋ยวเราต้องไปที <S <S okay, e ่โอเคเดี๋ยวต้องไปไปทำลายเอ t มดิเ t เลก่อนนะ เรามีเรามีปืนแอมิลี่อ่ะอานี่นี่นี่กองก่องเทปถูกล่อาเทปถู่า นีนโอเคขึ้นไปด้านบนเลยอะไรจ๊ะเอาละเตรียมขึ้นแซงรถถังนี่นะ่ยทุบเลย เอเรียมทำลายครับเอาทำลายหอ,อก,ก่อนนี่หอ,อลงตูล่มแล้วล่วงแล้วเอออ้ยโอเคน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราลงไปรวมทีมกับตรงนู้นะนะเฮ้ยนหน่วย ST มาวะเอมันส่งกำลังเสริมเป็น ST มามันเออเป็น ST ะลรมาเดี๋ยวจะหลวดไปเก่งนักหรอนี่ ST อึดน,นักหรอนี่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 น ภาษีกูใช้กูแบบอด็ดมาบ้มบ้มบ้มนีโน่โดนโดนโดน,นหลุดแล้ว อึดน,นักเหรออ้าวมากันเยอะมากมา,มาไม่หวครับไม่หวคุณหมวกว่าจะมีรถถังม,มานะเนี่ย โอเคป้าป<อ>้าเดี๋ยวเราป้าเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้องไปหยิบปืนจรวดสติงเจอร์นะอุ้ย Mitchell, grab a before those Yeah, bay, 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 cho Stinger, <coughs> <coughs> Stinger ยิงแล้ววะที่สูงไว้ก่อนอยู่ที่สูงไว้ก่อนนั่นแหละ Yeah, Major, a stinger before those tanks overrun us ah. oh <laughs> <are you> <laughs> สนหสนุบสนหนุบเออ,อยิบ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 ,ยบ,ยบ,ยบอุ้ยอยู่ดีมีฝูงโจนโผล่มานะวีโอ้โหโอ้ยอ้าวเ้ แย่แล้วเอุงโดนที่ปล่อยออกมานะมีการติดตั้งแมตติคอร์เอาไว้ด้วยนะพอระเบิดออกาม,มาปอ๊อปทำให้น็อกเสียชีวิตในทันทีแต่มิเชลกิเดียนและอีโรนาไม่เป็นอะไรเลยนะัน่นเป็นเพราะแมตติคอร์ได้ถูกออกแบบไม่ให้มีผลกับก่องทับแอตลาสนะซึ่งทั้งสามคนนะเคยทำหน้าที่แอตลาสมากร์ก น็อกไปแล้วนะครับเพือนเพือนตายแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ให้รอดอยู่ดีนะโทอย่างอื่นจนอย่างอื่นจัดการแทนอะ ถ้าเจอไอ้วพวกทหารอัลลาสจะพาเราไปขืนใจนะไม่รู้ไปทำอะไรกันแน่น่ะแต่ว่าน่าจะโดนลากไปสักที่หนึ่งอ่ะ,อะ,อะโอเคครับก็ขอจบ คลิปว่าจะเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ